โอ้ย
เอา
แดนเซอร์หล่อไหมคะ
ตกลงพี่เมื่อกี้ขายถั่วหรือขายจิ้งหรีดครับ
ไปไหนแล้วไม่รู้อะ
เออสงสัยข้างหน้าได้ซื้อจิ้งหรีดกิน
ไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> เอามาให้แน่จากถุง
เสียงดีเสียงดีอ่า
เสียงดี เสียงดีโอ้ชอบมากเลย เออ หน้าเวทีนี้ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้นะคะ <laughs> เสียงดีค่ะ เอาละก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่
อ๋อพี่ต่ายเมื่อกี้
จ้า
กระซิบบอกมาว่า เข้ามาในรั้วเนี่ยเก้าอี้20 บาทช่วยวัดด้วย
อ๋อ ด้านข้างนะคะด้านข้างเขามานางข้างในพ่อจ้า ก็20 บาทนะคะกับเก้าอี้ที่เนี่ยด้านหน้า มานั่งอยู่ตรงนี้ได้ชมคอนเสิร์ตใกล้ๆด้วยนะคะแล้วก็ได้ร่วมบุญกับวัดด้วยนะคะตัวละ20
ไม่ยืนเมื่อย
บาทเท่านั้นนะคะยืนนานๆจะปวดขาเอาเด้อ
ใช่
บ่ปวดบอก ชวนแล้วก็ยังบอกว่า
มาเดี๋ยวมา
แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรน่าจะร่วมบุญกับวัดไปแล้วนะคะแต่ว่าถ้ายืนนานๆก็เรียนเชิญนะคะเพราะว่าวันนี้หลวงพ่อนะคะให้เราเปิดโชว์4 ทุ่มไปจนถึง6 ทุ่มนะคะ2 ชั่วโมงเต็มๆวันนี้อยู่ด้วยกันที่นี่
เอา มีเพลงเล่นขนาดนั้นไหม
<laughs> มีอ่ะมี เราออกมาตั้งหลายอัลบั้มนะอาจารย์12 อัลบั้มดิ ลอยกว่าเพลงในห้องไปเลย แค่6 ทุ่มนี่โอ้ย
เอา สักพักเดี๋ยวค่อยมีตามคำขอละ
ขอบคุณนะคะ
เอาเราไว้ได้ค่าถั่วแล้ว
ขอบคุณ โอ้ย100ถั่วถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละ20 บาท อ่ะถั่วอยู่ใส่จ้าถั่วต้มอยู่ใส่เนาะ
ต้มวันนี้นะ
<laughs> เอาล่ะ เมื่อสักครู่ก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจ พี่น้องบ้านเราในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ วันนี้เห็นทุกคนมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะแต่ละคนก็ ทำงานสู้ชีวิตในแต่ละความฝันในแต่ละสาขาอาชีพไม่เหมือนกันแต่กว่าจะมีวันนี้ได้แต่เชื่อว่าทุกคนสู้มาพอสมควร กว่าจะมีเวลาบันเที่ยวงาน นะคะมานั่งชมคอนเสิร์ตมันเป็นอะไรที่มัน ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเชื่อแบบนั้นนะคะ เหมือนเส้นทาง เพลงลูกทุ่งของต่ายอรทัยก็เหมือนกันค่ะ วันนี้ถ้าไม่มีทุกคนอยู่เคียงข้าง ทุกการต่อสู้ก็ไม่รู้ว่าจะเดินมาได้ไกลขนาด20 กว่าปีไหมกับเส้นทางเพลงลูกทุ่งในวันนี้นะคะ อยากขอบคุณทุกคนแล้วก็วันนี้ตั้งใจจะมาฟังเพลงนี้กับพี่น้องบ้านเราชาวบางเลนนครปฐมใครที่จำได้ร้องดังๆเป็นกำลังใจให้ต่ายอรทัยด้วยนะคะอยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาต่อไปเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆหอบกระเป๋า ใบเดียวติดกาย กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัยชายคาป่าปูน เอาแรงเป็นทุน สู้งานเงินเดือน ต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางพื้นดิน สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุน ใช้ความอดทนเติมทุนให้ยืนสู้ไหว อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้น ติดดินเป็นผู้รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจ มันออกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้น แต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน เรา ขอบคุณนะคะ กินข้าวละยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คือทอดหลายหลายหัวใจ ให้โทรหา ทาง นับตั้งแต่อ้ายห่างมาไกลก็หางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทันำใจ งานหนักบ่อายเจ้านายใจดีอยู่บ่ ค่าจ้างเคยขอได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานเลยเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ สุขภาพพลานามัย เป็นจังไดห่วงใยเหลือเกิน ไก่ย่างแซ่บบ่เนาะ กินข้าวและยังอีกครั้งกับคำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง เหตุงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง เอาไว้เมื่อใดว่างว่างคอยมานั่งกินข้าวนำ กัน ต้องขอบคุณพวงมาลัยนี้ด้วยนะคะทำบุญเข้าวัดด้วยเด้อ ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายที่ บอกมีท้อ ห่างยายไกลบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นม.ใครฝันจนถึงวันรอยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ เส้นทางดนให้ทุกก้าวฝ่าไปมีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมา เหมือนเทวดา เปิดทางให้ ออกเทปเธอนี้ อยู่แกรมมี่คุณเด้คุณยาย เมื่อออกทีวีส่งไป ขอได้เตรียมใจรอ กินข้าวหลายๆเด้อยายสิได้แข็งแรงคอยเปิดทีวียามแลง นั่งแยงหลานอยู่หน้าจอ ได้ร ร้องเพลงดังหวัง เหมือนพบเส้นทางไป ต่อ ยามใดเพลงหลานผ่านจอ ยายคงสิพอยิ้มได้ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดีความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลงดังก้อง ได้เงินทองส่งน้องและยา กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้ สร้างเงินให้ยายหลังใหม่งาม งาม ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายที่ทำหน้าที่ดูแลหลานๆในวันนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกหลานด้วยนะคะ ที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลคุณยายเช่นกันค่ะ